สวัสดีครับ จากช่อง Audioabout นะครับผมดำเนินการโดยบริษัทเอเบนเบเทอร์จำกัด จำหน่ายระบบเสียงระบบภาพกล้องวงจรปิดสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่สินค้ายี่ห้อ Behringer ครับ ส่วนสินค้าจะเป็นอะไรรุ่นอะไรตามไปดูกันเลยครับ เป็นลำโพงลำโพง Portable PA ก็เป็นลำโพงเคลื่อนย้าย มีมาเป็นชุดเลยเป็นคู่ เป็นรุ่น EPS 500 MP3 ลำโพง 8 นิ้ว ตัวนี้ก็เป็นตัวอะไรนะลำโพง horn ลำโพง horn แบบ exponential แล้วกันข้างในนี้ 1 นิ้ว แล้วก็นี่ชุดก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีมิกเซอร์ติดอยู่ด้านหลัง หรือมิกเซอร์ตัวนี้ก็จะเอามาตั้งบนโต๊ะก็ได้ ตั้งบนโต๊ะ ตั้งบนขาตั้งอะไรก็ได้ แล้วแต่การประยุกต์ใช้ แล้วก็สายก็จะโยงจากตัว power mix ตัวนี้ ไปหาลำโพงตัวนี้ มาเป็นคู่ โยงเข้านี่ โยงเข้านี่เพราะ output ตัวนี้ฮะสีแดงเนี่ย output ตัวนี้เข้านี่ output ตัวนี้เข้านี่เราไม่ต้องไปหามิกเซอร์ให้ลำบาก มาเป็นชุดเลย หน้าตาของมิกเซอร์ก็จะประมาณนี้ ตรงนี้ก็เสียบไฟบ้าน 220 โวลต์บ้านเรา สวิตช์อันนี้ก็ main out ที่สายต่อออกไปหาลำโพงครับไอตัวนี้ก็จะเป็นไฟ power แล้วก็ไฟ LED สำหรับดูสัญญาณว่าสัญญาณไปถึงไหนแล้ว ก็เอาแค่นี้ก็พอนะย้ายทิ้งตัวนี้ ก็ใช้งานจริงๆก็อยู่ประมาณนี้นะ2-3 เมตรก็พอ3 เมตรแลบไป 4 เมตร นิดๆหน่อยๆได้อยู่แต่อย่าให้ทิ้งตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นไฟ phantom นี่ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ phantom กระจายไฟให้กับกลุ่มของไมโครโฟนที่เป็นคอนเดนเซอร์ ก็ถ้าเราใช้ dynamic ก็ไม่ต้องไปกดปุ่มตัวนี้ ตรงนี้ contour ก็คือเลือกใช้งานตรงนี้ฮะ speed แล้วก็ music ก็ถ้าจะใช้ speed ก็กดลงก็ต้องลองเลือกดูครับเขาก็ไม่ได้บอกไว้นะว่าจะกดแบบไหน กดลงกดขึ้น น่าจะเป็นคงต้องเลือกดูฮะ แล้วก็ช่องนี้ก็เป็นไมโครโฟนไมค์ลอย ไมค์ลอยของ Behringer เอง ตัวนี้ซื้อเพิ่มไม่ได้มีในชุด แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ USB สำหรับเล่นไฟล์ MP3 ก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของตัว MP3 ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อว่า voice over อะไรสักอย่างก็คือสรุปแล้วก็คือเป็นการ drop เสียง drop เสียงก็คือเวลาเราใช้ไมโครโฟนฮะอาจจะเปิดเพลงอยู่นะ เปิดเพลงอยู่ เปิดเพลงเสร็จแล้วเราจะใช้ไมโครโฟนในฟังก์ชันที่ทำให้เสียงเพลงมัน drop ลงฮะ drop ลง เวลาเราเลิกพูดใหม่แล้วก็เสียงเพลงก็จะดังขึ้นมาเหมือนเดิม อันนี้ก็คือ VOP มาตรงนี้ก็จะเป็นตัวนี้ To Active Speaker Monitor ก็คือช่อง Monitor Out Monitor Out ก็เป็นสัญญาณเฉยๆ เป็นสัญญาณอย่างเดียวเท่านั้นนะ To Active Speaker แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Monitor Send ก็คือเอาสัญญาณออกไปที่มอนิเตอร์ก็ปรับตัวนี้ก็ใช้มอนิเตอร์ตัวนี้ก็ปรับสัญญาณตัวนี้ ตัวนี้ก็ reverb reverb ก็เห็นตัวนี้ฮะจะใช้ reverb ก็ต้องเปิดตัวนี้ด้วย ใช้ช่องไหนก็กดช่องนั้นแล้วก็เปิดช่องไมค์ก็จะเป็น XLR หนึ่งสองสามสี่สี่ช่อง แล้วก็ช่องไลน์สี่ช่อง ก็จะใช้ไลน์ใช้ไมค์ก็กดหน้า คือในลักษณะก็คือเขาทำก็จริงๆ น่าจะทำเป็นสัญลักษณ์แบบว่าโผล่ขึ้นมาแล้วก็จมเป็นแบบนี้น่าจะดีกว่าเข้าใจง่ายที่สุด แต่อันเนี้ยน่าจะเข้าใจลักษณะที่ว่าถ้าเป็นไมโครโฟนเนี่ยไม่ต้องกดประมาณนั้นนะ ถ้าเป็นไลน์ต้องกดเพราะไลน์อยู่ข้างล่างคงจะเหมือนตัวนี้แหละ ถ้าจะใช้ก็กดนะเอาก็นี่ไง off on ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ก็คงไม่ต้องกด ถ้าใช้แล้วคือต้องกดคือกดลงก็ on น่าจะประมาณนี้ ตรงนี้ก็น่าจะเหมือนกัน speed speed เวลาพูดก็ไม่ต้องไปกด ถ้า music เมื่อไหร่ก็กด ท่านจะเป็นแนวนี้ ก็มีสัญญาณมีช่องไลน์ช่องไลน์ก็จะเป็นพวกแจ็ค phone นะ phone mono ก็มี ไลน์มีปุ่มไมค์ไลน์ทุกช่องเลยก็เลือกใช้เอา ใช้ไมค์ก็เสียบตัวนี้ ใช้ไลน์ก็เสียบตัวนี้ สัญญาณไลน์ก็คือสัญญาณที่เป็นพวกแหล่งเสียงต่างๆทั้งหลายแหละ อาจจะเป็นพวก ก็เป็นนั้นว่าก็คือมันสัญญาณไลน์ก็อยู่ประมาณนะ10ถึง20 dB ไหมฮะประมาณ 20 dB ความแรงสัญญาณ ก็จำไม่ค่อยได้ละ แต่ก็คือสัญญาณไมค์นี่เป็นสัญญาณที่อ่อนอ่อนมาก ก็เสียบช่องไมค์เขาน่าจะก็คือทำสัญญาณที่พอดีกับไมค์ก็เลยไม่ต้องกด แล้วก็ไลน์สัญญาณไลน์เนี่ยมันสัญญาณที่แรงกว่าสัญญาณไมค์ก็ต้องกดลงเพื่อจะขยายสัญญาณไลน์เพื่อจะส่งออกไปหาตัวนี้ต่อไป แล้วก็ตัวนี้ aux aux ก็เป็นช่องสเตอร์ฮะตัวนี้ 5 6 7 8 ช่องสเตอร์ใช้เป็น aux ได้ aux ก็คือสัญญาณอันเดียวกับไลน์นี่แหละ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น RCA RCA ก็ 2 ช่อง ก็ตรงนี้ถ้าจะใช้ช่องนี้ก็ปรับค่าปรับตรงนี้ใช้ตัวนี้ปรับ แล้วตัวนี้ก็ใช้ช่องนี้ปรับ CD in MP3 player ตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะสลับกันนะสลับกันถ้าเกิดจะใช้ตัว RCA ก็ไม่ต้องก็ต้องไม่ใช้ตัวนี้ ถ้าเกิดจะใช้MP3 ก็ไม่ต้องใช้ตัวนี้ สลับกัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลเวลปรับเลเวลเวลาใช้ wireless ก็คือปรับตรงนี้ wireless ตัวนี้ปรับตัวนี้ไมค์หนึ่งไมค์สองก็ตัวนี้ก็ตัดไปเลย ไม่ต้องเสียบใช้ไมค์ถ้าใช้ไมค์ wireless ตัวนี้มาใช้ตัวนี้แทน ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะคือปุ่มล็อก ล็อกสำหรับเวลาที่เราใส่เข้าหลังลำโพงฮะแล้วก็ล็อกเลยล็อก ตัวมิกเซอร์ตัวนี้ output ก็ 250 วัตต์ครับ 250 วัตต์ต่อช่องหนึ่งเนี่ยนี่ 250 นี่ 250 ก็เท่ากับว่า 500 วัตต์ ลักษณะการใช้งานเนี่ยก็ตัวนี้ไม่ออกไปหาลำโพง ก็ชุดที่เขา มากับชุดกันนั่นแหละเขาจัดมาจัดชุดมาให้อยู่แล้ว อันนี้ไมค์ลอย อันนี้ USB MP3 อันนี้ก็มอนิเตอร์มอนิเตอร์ก็เป็นมอนิเตอร์เป็น Active Monitor ก็คือลำโพงที่มีแอมป์อยู่ในตัว อันนี้ก็ไมโครโฟน อันนี้คอนเดนเซอร์ฮะ คอนเดนเซอร์ก็ จะต้องกด phantom ด้วย อันนี้ dynamic อันนี้ก็คีย์บอร์ดนะเข้าตรงนี้ก็ช่องสเตอริโอช่องที่ 1 ช่องที่ 5 ที่ 6 อันนี้ก็ CD player Option Wireless Microphone อ๋อ Option Wireless เขาบอกมาด้วย ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ Option Wireless ตรงนี้ก็จะเป็นสาย เขาแถมมาให้ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสาย mono phone mono ก็เอาไว้ใช้งานแล้วแต่ อันนี้สาย AC สายลำโพง สายลำโพงให้มา2เส้นนะครับ2เส้น ตัวนี้กระเป๋าไมค์ตัวนี้ ตัวนี้อะแดปเตอร์ของไมค์ก็เอาไปใช้ คงต่อเข้ากับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น ตัวคอจับไมค์ เขามีแถมให้ครับ ทีนี้ก็มาดูคุณสมบัติ ตัว EPS 500 MP3 ระบบ PA 8 ช่องสัญญาณขนาดกระทัดรัดพร้อมลำโพงคู่ และมิกเซอร์ กำลังขับ 500 วัตต์แบบถอดได้ก็คือ 250 วัตต์ต่อช่องต่อ channel มิกเซอร์สามารถใช้งานได้ทั้งแบบติดตั้งในลำโพง หรือแบบถอดได้เพื่อจัดวางและใช้งานได้ง่าย ก็ถอดไปวางแล้วก็ปรับเอาเวลาเรา ตั้งลำโพง เช่นว่าตั้งลำโพงอยู่ ห่างจากเราไปประมาณหนึ่งเนี่ยไปประมาณหนึ่ง เราก็ มีโต๊ะวางตัว power mix แล้วก็ปรับตรงนั้นได้ เครื่องเล่น MP3 ประสิทธิภาพสูงพร้อมให้เล่นไฟล์เสียงผ่านแฟลชไดรฟ์ USB นี่แหละ คือชุดนี้มันไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มี MP3 แต่ไม่มีบลูทูธ ไม่มีบลูทูธไม่เป็นไรนะ เพราะว่า เครื่องส่งเครื่องรับสัญญาณบลูทูธทุกวันนี้ ไม่กี่ตังค์ครับ ไม่กี่ตังค์ ก็เขาไม่ได้ใส่ตัวนี้มาเพราะว่าถ้าใส่แล้วมันจะแพง เทียบกับยี่ห้ออีก 2 ยี่ห้อที่เป็นคู่แข่งกันของยี่ห้อ Yamaha ราคา 44,000 ของ JBL Eon 1 ไม่ Eon 1 Eon 208P ก็ 8 นิ้วเหมือนกัน 8 นิ้วเหมือนกัน ตัวนั้น 26,000 ก็ตัวนั้นมีบลูทูธ Yamaha มีบลูทูธ 44,000 Eon 208P 26,000 มีบลูทูธเหมือนกันส่วนตัวนี้ไม่มีบลูทูธ ซื้อบลูทูธก็น่าจะประมาณไม่เกินพันไม่เกินพัน ตัวนี้ตัว EP 500 MP3 เนี่ยราคาปกติก็ 21,000 บาทเอง 21,000 บาท ก็จะมีส่วนลดให้อีกเล็กน้อยเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่าส่วนลดให้ไปเท่าไหร่ฟังก์ชัน Voice over Priority นี่แหละที่ว่า VOP ปุ่ม VOP ก็คือปุ่ม mute ปุ่ม mute ในหลายๆลำโพงหลายๆลำโพงที่เป็น Active หลายๆมิกเซอร์ที่ใช้งานลักษณะนี้ก็คือของ Yamaha น่าจะเป็น mute หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าที่ระบบประกาศที่เขาใช้ระบบประกาศแล้วก็ใช้ไมค์แล้วก็เวลาเปิดเพลงแล้วก็เขาใช้ไมค์ประกาศเขาจะมีตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้ก็ถ้าของยี่ห้อ TOA ตัว A ตัว R เขาจะใส่ว่า mute ส่วนตัวนี้ก็คือ Voice over Priority ลดเสียงเพลงเมื่อใช้ไมโครโฟนลำโพงวูฟเฟอร์ขนาด 8 นิ้วทรงพลังและลำโพงเสียงแหลมขนาด 1 นิ้ว มิกเซอร์ 8 ช่องมีไมโครโฟนลายช่องไมโครโฟน 4 ลาย 4 และช่องสเตอริโอ 2 ช่อง EQ 2 band แหลมและทุ้ม มีวงจรช่วยป้องกันความเสียหายจากการ overload ต่อเครื่องขยายเสียงและลำโพงก็บางทีอะนะ มัน 250 วัตต์จริงๆมันก็ไม่น่าจะเกินกำลังอะแต่ว่าอาจจะเกิดมีบางกรณีอาจจะสายช็อตอะไรพวกนี้ ตัวนี้ก็จะมีการ overload ก็เหมือนกับแอมป์ทั่วไปมันก็จะตัดเลย ตัดแล้วก็เราก็รู้แล้วว่ามันมีปัญหาก็เอามาเช็คก่อนเช็คก่อนแล้วค่อยใช้ มีช่องเก็บไมโครโฟน สายเคเบิล และอุปกรณ์เสริมรวมสายลำโพง 2 เส้นยาว 6.1 เมตร 20 ฟุต ก็แถมไปให้ครับ 2 เส้น แหล่งจ่ายไฟแบบ switching เพื่อความยืดหยุ่นสูงสุด ก็ switching ก็เป็นภาคจ่ายไฟที่ไม่ใช่หม้อแปลง เป็นแผงวงจร ก็ยืดหยุ่น ยืดหยุ่นก็คือใช้ไฟได้เป็นช่วงเลยฮะ เช่นว่า 100 ถึง 240 ประมาณนี้ เราใช้ได้ ถึงไฟจะตกเหลือ 100 ก็ยังใช้ได้อยู่ ไฟจะเกินไปถึง 240 ก็ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็เสียงที่ปราศจากเสียงรบกวน แล้วก็ตัวนี้ก็ออกแบบและวิศวกรรมในประเทศเยอรมัน ของยี่ห้อ Behringer เนี่ยเป็นแบรนด์ของเยอรมัน เขาก็มีพันธมิตรเยอะแยะมากมายเลย มี Klark Teknik TC Electronic มี Turbo Sound มีโอ้เยอะแยะเลย Behringer นี่เป็นเจ้าใหญ่ ทีนี้ก็มาดูสเปคก็ลำโพงก็ 8 นิ้ว เสียงแหลม 1 นิ้ว ตอบสนองความถี่ frequency response ก็ 50 เฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์ ค่าความดังเขาไม่ได้ระบุไว้ ก็เลยไม่ได้ลงไว้ได้ ตัววัสดุของตู้ลำโพงก็เป็นพลาสติกอย่างดีกำลังวัตต์ maximum power output ก็จะเป็น 500 วัตต์ ก็คือ 250 วัตต์ บวก 250 วัตต์ที่ตัว power mix ใช้แรงจ่ายไฟ power supply ก็จะเป็น 220 โวลต์ก็อัตโนมัติก็คือที่บอกเมื่อกี้แหละก็คือ 220 โวลต์คือไฟบ้านเราก็คือตรงๆ แต่ว่าถ้าเกิดไฟตกลงมานี่เขาก็ยังใช้ได้อยู่ถึง 100 เกินไป 240 เขาก็ยังใช้ได้อยู่ สิ้นเปลืองพลังงาน power consumption ก็ 90 วัตต์ ขนาดตัวนี้ผมเข้าใจว่าเป็นขนาดทั้งมีลำโพงมี power mix เนี่ยใส่ไว้หลังลำโพงเรียบร้อย แล้วก็ลำโพงทั้งคู่เนี่ยใส่กล่อง ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำหนักของรวมเป็นกล่องมาแล้ว คือลำโพงสองตัว power mix หนึ่งตัว เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะอยู่ น้ำหนัก 18.8 กิโลกรัม แล้วก็ราคานี่ฮะราคาปกติ 21,000 บาทเอง แล้วก็ราคาพิเศษก็ 19,950 บาท รวมภาษีรวมค่าจัดส่งให้เรียบร้อย รับประกันตัว power mix ให้ 1 ปี ก็ถูกกว่ากันเยอะ ก็แค่ถ้าจะใช้บลูทูธก็แค่ไปซื้อเครื่องรับส่งบลูทูธเนี่ย ก็ไม่ที่บอกแล้วว่าคือไม่เกินพัน ก็ใส่พันเข้าไปก็จะเป็น 20,000 ก็อยู่ประมาณนี้ ประมาณ 20,000 บริษัทเอเบิลเบเทอร์จำกัดผู้จัดจำหน่ายสินค้าตัวนี้ก็มีเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ชื่อ audioabout.com โซเชียลมีเดียก็ตามนี้ แม่ช็อปก็มีสินค้าอยู่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น add friend add friend เพิ่มเพื่อน เพื่อทักทายเข้ามาหาเรา ให้เราเพิ่มเติมอะไรให้ไหม โทษทีครับพอดีพูดเยอะก็จะมีอาการประมาณนี้ บริษัทอยู่ที่บ้านฟ้านันทวันกับถนนไทยราชมีนบุรีกรุงเทพ โทรศัพท์ก็ 0952327081 Line แอดก็นี่เหมือนกันนะแอดตัวนี้ดีกว่า สะดวกและง่ายดีท้ายนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมชมวิดีโอแล้วมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมก็ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วย ขอบพระคุณมากครับผม